สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เราชาวโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำน้องๆในโรงเรียนกีฬามาทำกิจกรรมโครงการอนุรักษ์พัฒนาเผยแพร่ทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งวันนี้นั้นเป็นกิจกรรมการทำฆ้องบ้านทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นศิลปหัตถกรรมที่ละเอียดอ่อนนอกจากฆ้องกลองแล้วก็ระฆังแล้วยังมีของที่ระลึกมากมายซึ่งเป็นงานปราณีตและบรรจงมากวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านกำนันทองจันทร์ศรีชนะซึ่งเป็น วิทยากรเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างยิ่งจะให้ความรู้แก่น้องๆของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรได้แนะนำและให้ความรู้ในวันนี้ด้วยครับ เชิญครับ
ดิฉันนางสาวธนารัชชัยงามค่ะหน่วยความรับผิดชอบนางสาวนนท์นงศักดิ์ค่ะเอ่อ วันนี้ นำโครงการอนุรักษ์พัฒนา และศิลปวัฒนธรรมนะคะ ได้นำน้องๆจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วม ทำของ ของ ท่านวิทยากร คุณกำนันทองจันทร์ศรีนะนะคะ ขอให้ท่านเชิญรับ พาน้องๆนำไปชมการทำของ
ได้ครับได้ได้ ไป ที่ของของ ถิ่นฐานทำของของตำบลทรายมูลเราจุดนี้ก็คือจุด จุดแรกที่เราเคย ทำมาตั้งแต่
เก้ากันแนวไว้อย่างไร
รุ่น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 
หนวกหู
รุ่นนี้ก็คงเป็นรุ่นที่สาม ตอนนั้นพ่อเป็นก็คงเป็นรุ่นแรกอยู่กับคนเฒ่าคนแก่ แต่อันนี้ก็ ถ่ายทอด องค์ความรู้ให้กับน้องๆเขา มันเป็นรุ่นที่สาม สำหรับช่างรุ่นนี้รุ่นที่สองก็รู้สึกว่าจะวางมือไป อีกเป็นส่วนแต่เหลืออยู่นี่ก็มีอยู่รุ่นที่สองก็คงไม่มาก ก็ ด้วยความยินดีที่โรงเรียนกีฬามันให้ความสำคัญกับงานหัตถกรรม ของภูมิปัญญาท้องถิ่น ผมคิดว่าในจังหวัด หรือว่าประเทศไทยก็คงมีแหล่งเดียวนี่แหละที่ผลิต พวกเราทำส่งขายทั่วประเทศ แม้แต่กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็ส่งเป็นนิดๆเนืองๆอยู่ อย่างพม่าอย่างลาวใกล้ชิด อย่างนี้เราส่งอยู่ประจำ
ในระยะเวลาในการทำฆ้องอะค่ะ นาน
ก็แต่ก่อนมันมัน แบบโบราณอ่ะขึ้นรูปด้วยมือก็ทำยาก อยู่ประมาณ สามวันจะได้ใบหนึ่งเพราะเราขึ้นรูปด้วยมือ
ค่ะ
พอเดี๋ยวนี้มีวัฒนาการเราใช้เครื่องทุ่นแรง แต่ก่อนจะตัดแผ่นทองหรือแผ่นเหล็กเนี่ยเราจะใช้สกัดตัดวงเวียนให้กลมแล้วก็ตัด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 ใช่ไหมกว่าจะเสร็จตอนเรามีตะไคร้อะไรกึบกึบ วงเวียนเสร็จแล้วหนีบ แล้วมา ต่อเชื่อม พอ อยากได้ขอบหนาเราก็หาเหล็กมาเสริมให้มันหนา เออมันไม่ยากเหมือนแต่ก่อน
สามารถสร้างได้
เออแต่ก่อนถ้าอยากให้หนา ตัดแผ่นทองเราก็จะมาเอาเหล็กตีตีตีขอบ ตีขอบ บอกว่าไงภาษาอีสานว่าหยอขอบให้มันหนาเออหยอขอบขอบให้มันหนา ผู้มาเบิ่งกับว่ามันหนา แต่เดี๋ยวนี้บ่ต้องละเสียเวลา ใช้เชื่อมใช้โป้ออกรอบรอบรอบ แต่ก่อนเนี่ยพอเฮ็ด มันต้องใช้ฟืนใช้ไฟ แต่เห็นรถทุกปิกอัพลากมากองพเนินเทิน ต้องเผาให้เด็กมันอ่อนหรือให้ทองทองเหลืองมันอ่อนก่อนค่อยตี ไปตีได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขอให้มีดินทรายนุ่มๆสามารถตีได้เลยค่อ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 ยลงยืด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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นปุ่ม นี่ก็เรียกปุ่มปุ่มฆ้อง เออเอกลักษณ์ของปุ่มฆ้องแต่ก่อนพ่อเคยทำแต่ปุ่มเดียว เราก็มีวัฒนาการขึ้นมาว่าเออสมัยนี้ยุคนี้มันรัชกาลที่เก้าใช่ไหม เราก็เลยมีปุ่มใหญ่อยู่ตรงกลางและทำอีกแปดปุ่ม ก็เป็นเก้าปุ่มถือว่า ให้เป็นสิริมงคลกับ ธุรกิจ หรือว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ก็ก็เลยเป็นมาอย่างนี้แหละ
ในการทำ แค่นี้อะ
ก็มี อันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายอะค่ะ
สุดท้าย
แล้ว
เริ่มแรกมันจะมาเป็นแผ่นแบนๆแล้วก็ ใช้ วงเวียนวงให้กลมตรงไหนไม่กลมเราก็จะตัดต่อใช่ไหม
ค่ะ
เออเผื่อแผ่นแผ่นเหล็กมันมากว้างไม่ถึงขนาดเราที่ต้องการเราก็ตัดต่อเชื่อมต่อ แล้วค่อยมาตัดให้กลม
นี่คือรอยตัดต่อ
ถ้ารอยตัดต่อมันจะมีรอยตัดต่อไม่ว่าจะเป็นแผ่นเหล็กหรือทองเหลืองเหมือนกัน เหมือนกันลักษณะทำคล้ายๆกัน
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้าย นี่นี่ เพราะมันยังอีกมีอีกถ้าเรา ขึ้นรูปตีปุ่มเสร็จแล้วเราจะเอาเสียง เอาเสียงเสร็จเราก็จะไปลงสีดำ เอ่อทาสีดำแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือเขียนลาย ก็คือเขียนลาย เขียนลายของ ตามตามที่เรากำหนดกันว่าเป็นเอกลักษณ์ ของของชุมชนเรา ก็ขั้นตอนปฏิบัติ เดี๋ยวนี้ก็ค่อนค่อนข้างจะง่ายขึ้นเยอะ มีวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆไม่งั้นเราก็ไม่ทัน ลูกค้า เฉพาะตัวพ่อเองผมเองนี่ ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ขายที่ ศูนย์โอท็อปของเราอย่างเดียวคือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ละจังหวัดร้านสังฆภัณฑ์ทั่วประเทศ พ่อต้องมีลูกค้า
ค่ะ
จะออเดอร์เข้ามาทุกระยะ
ค่ะ เขาจะสั่งมาเป็นระยะ
เขาจะสั่งมาเออพูดถึงอย่างนี้แปดสิบใช่ไหม
ค่ะ
เออเด็กกว่านี้ก็เจ็ดสิบหกสิบ ไปถึงเมตรเมตรยี่สิบ เออพ่อกำนันของที่ร้านเรามันขาดนะ ที่ตลาดใหญ่เราจริงๆคือคือเสาชิงช้า
ค่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
เราก็จะ packing แล้วใส่รถปิกอัพนำส่ง
ค่ะ
ที่เหลือ เราก็จะแวะตามลายทางอย่างเช่นเราออกจากอุบลไปก็ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์โคราช สระบุรีเข้ากรุงเทพ ถ้าพูดถึงของมันหนัก รถใหญ่เข้าเข้ากรุงเทพเราก็ไปนู่นก่อนเราค่อยไล่มา
ไล่ลงมา
ไล่ลงมามันก็อย่างนี้แหละถ้าเป็นเหนือก็เชียงใหม่เชียงรายเราจะไล่ลงมา ไปไปหมด ทั่วทิศทั่วไทย
ค่ะ
ยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ <laughs> พ่อไม่ไป ไม่หรอกเพราะว่า เราไม่กลัวอยู่แล้วเราอยู่กับพระพุทธ เราเราจะเเน้นเนี่ยต้องตกเนี่ยเราจะเน้นที่ตรงรอยต่อหน่อยเราต้องที่ทาก่อนให้สีหนาเพื่อลบรอยเพื่อไม่ให้มันเห็นคือพูดง่ายๆ ตัวนี้มันเป็นทองเหลืองทองเหลืองนี่คือ แรกเริ่มเดิมทีเราก็ทำแต่ทองเหลือง แต่ อุปกรณ์วัสดุมันแพง สามสี่เท่าตัว ถ้าเป็นเหล็กไอ้นี้ต้นทุนมันจะอยู่ประมาณพันหนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นแผ่นเหล็กถ้าเป็นทองเหลืองตัวนี้มันจะอยู่สามพันเป็นเสร็จ สามเท่าสามเท่าตัว แต่ พูดถึงลักษณะเสียงทองเหลืองก็ต้องดีกว่า อ่าดีกว่าเหล็กอายุการใช้งาน ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทองเหลืองมันไม่เข้าสนิม เหล็กนี่ถ้าเป็นถูกน้ำถูกฝนประมาณ ที่หาผู้ไว้เงิน ตีของตีของนี่ ประเพณีอีสานว่า ไม่ใช่หรอกมันเป็นค่านิยมมันมาแต่โบราณโบราณน่ะ คนมา ท่านข้อง ได้เป็นเศรษฐี นี่ นี่โทษพวกความหยาบท่านนี้ เออท่านนี้ก็ว่าได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าถามว่าท่านในแก่สาวคำนั่งอย่าท่านเข้าเกียรติก่อน ท่านโยนี่ท่านหีนี่คือไปวักต้นน้ำเกี้ยงนะวะ ให้ยางมันออกมา ยางมันสีเป็นแดงๆ เราไปท่าไปท่าคำพี่ไว้ล้าน หนังสือไว้ล้านขางมันแดงๆพระท่าน้ำลักพกลักพกน้ำเกี้ยงเข้าใจป่ะเออนั่นนะก็ว่าท่านท่านมีเป็นพระพุทธเจ้า เออท่านข้องได้เป็นเศรษฐีได้แก้แผล ท่านข้องในเศรษฐีท่านนี้ได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าถามว่าท่านในแก่สาวคำนั่งยังท่านเผาเกียรติก่อน พระพอเป็นนักปราชญ์อาจารย์ ท่านข้องในเป็นเศรษฐีหมายถึงว่า ท่านโอสกะ โอสกะเนี่ยให้ข้องเป็นท่าน ยังรังข้องไปตัวกลางบ้านเป็นกระเทือนกับหูพระพุทธเจ้า จังว่า เฮ็ดบุญอยู่แท้ก็ต้องเอาของไปตี สังเทเทวดาพระพุทธเจ้ายังหรือ เออดวงวิญญาณ ไปอีสานตอนบนนี่อุดรขอนแก่น ตั้งแต่สกลมานี่ เขาจะทำบุญเอาที่ ที่หาคนมาพักขัน เขาจะมีของประจำส่วนมากเขาจะซื้อประจำครับ เพราะว่าของเนี่ยเขาทำเนี่ยราคา เอาไปขาย สองพันห้าสามพัน รถเด็กอยู่สกลพรประมาณสองสามร้อยครับ ไปยังเอา ที่ใจนี่คุณตั้งข้อตั้งของทั้งขาทั้งยัง ตั้งเจ้าของตั้งอกตั้งกินตั้งของ ได้แล้ว